สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหนูๆลูกสาวลูกชายที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องเนื้อทองนกบ้านน้องปลื้มค่ะ วันนี้ยายก็จะมารีวิวส่งน้องนกนะคะท่านผู้ชมค่ะ เราจะไปส่งน้องนกที่อำเภอเสาไห้กันค่ะ ก็เป็นการสั่งจองน้องนกครั้งที่2แล้วนะคะ ก็กราบขอบพระคุณที่สนับสนุนเอ็นดูนกบ้านน้องปลื้มนะคะ เนี่ยค่ะ
ค่ะ ก่อนที่เราจะไปส่งน้องนกเราก็จะมา confirm ก่อนนะคะท่านผู้ชมค่ะว่าสุขภาพน้องนกเราเป็นยังไงค่ะ
ก็เราก็จะมารีวิวให้ดูนะคะว่าน้องนกสุขภาพเป็นยังไงนะคะท่านผู้ชมค่ะ น้องนกสุขภาพแข็งแรงดี กินดีขี้แซบค่ะท่านผู้ชม ก็จะไปส่งที่เสาไห้เร็วๆนี้แล้วค่ะ เตรียมตัวแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ที่เอ็นดูนกบ้านน้องปลื้ม ก็เราจะไปส่งน้องนกที่เสาไห้นะคะ2ตัวค่ะท่านผู้ชมค่ะ แล้วนี่ก็อีก1ตัวค่ะ ก็สำหรับนกบ้านน้องปลื้มเนาะก็จะเริ่มทยอยส่ง ก่อนปีใหม่นะคะท่านผู้ชม ก็นกบ้านน้องปลื้มก็ส่งไวหัดแทะได้เท่านั้นนะคะท่านผู้ชมค่ะ ไกลๆก็ส่งค่ะ แต่ว่าต้องส่งไวหัดแทะค่ะท่านผู้ชมค่ะ ไวป้อนเสริม ไวหัดแทะก็ประมาณนี้แหละค่ะ แต่สำหรับ ไวลูกป้อน ไวคุ้นคุม เรายังไม่ส่งนะคะท่านผู้ชมบ้านน้องปลื้มไม่ส่งนะคะ ส่งไวแทะได้เท่านั้นค่ะท่านผู้ชมค่ะ เชื่องเชื่องนกแข็งแรงแข็งแรงกับนกบ้านน้องปลื้มนี่แหละค่ะ
ลูกค้าท่านนี้ก็อยู่อำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีนะคะท่านผู้ชมก็ไม่ใกล้ไม่ไกลจากที่เราอยู่นะคะ ก็ประมาณ 20 กิโลได้ประมาณนะคะ ก็ขับรถแป๊บเดียวค่ะบ้านนอกรถไม่ได้ติดนะคะ ก็ท่านก็กลับมาซื้อนกจากเราอีกครั้งหนึ่งนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่เป็นครั้งที่2ขอบคุณนะคะที่ไว้วางใจเลือกนกบ้านน้องปลื้มไปเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวท่านนะคะกราบขอบพระคุณมากๆค่ะ ลูกค้าหลายๆท่านก็ให้ความไว้วางใจในการรับน้องนกจากนกบ้านน้องปลื้มไปอุปการะนะคะท่านผู้ชมค่ะ ก็ กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ จากเสียง feedback หลายๆท่านนะคะ ก็บอกว่านกบ้านน้องปลื้มน่ะแข็งแรงเชื่อง สวย ถ้าสวยๆก็จองไว้ให้ดีนะคะท่านผู้ชมค่ะ สวยทรงดีหุ่นดี มองดูแล้วชื่นใจเนาะ มองดูแล้วมันมีความสุขค่ะท่านผู้ชมค่ะ นกบ้านน้องปลื้มปลอดโรคนะคะท่านผู้ชมค่ะ ก็ตอนนี้นกบ้านน้องปลื้มไม่มีลูกป้อนนะคะท่านผู้ชม รุ่นนี้คือรุ่นสุดท้ายของปีนะคะ ก็คือติดจองหมดแล้วค่ะ ก็จะเริ่มทยอยส่งกันก่อนปีใหม่นี้แน่นอนค่ะท่านผู้ชม ก็หลังปีใหม่นี้ก็เตรียมป้อนลูกป้อนตาแฉะอีกแล้วค่ะ ก็สำหรับเทคนิคแต่ละบ้านไม่เหมือนกันนะคะ การรับน้องนกไปแล้วให้เทียบกรงก่อนนะคะท่านผู้ชม
สิ่งที่ไม่ลืมก็คือห่อข้าวให้ลูกค่ะท่านผู้ชมค่ะ ถึงแม้ว่าจะหัดแทะกินเองได้นะคะ แต่ก็เป็นวัยที่ว่าถ้าเขาหิวก็ป้อนเสริมได้นะคะ อันนี้ก็คือห่อข้าวให้น้องนกเราค่ะท่านผู้ชม ก็เราก็มา confirm ให้ดูนะคะว่านกบ้านน้องปลื้มแข็งแรงก่อนที่จะนำส่งสู่ลูกค้า สู่ผู้ปกครองอย่างแท้จริงนะคะท่านผู้ชมค่ะ นกเราแข็งแรงสุขภาพดี ไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพก่อนส่งแน่นอนค่ะท่านผู้ชมค่ะ เจ้าของ อย่าจับน้องแรงจับเบาๆ
ถ้าที่บ้านมีน้องนกอยู่แล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะการรับน้องนกเข้าบ้าน ก็อยากจะแนะนำนะคะท่านผู้ชมค่ะย้ำนะคะว่าต้องเทียบกรงก่อนนะคะท่านผู้ชมค่ะอย่าเพิ่งเอาไปใส่รวมกันนะ เราก็ไม่มั่นใจอะไรทั้งนั้นนะคะท่านผู้ชมค่ะต้องเทียบกรงกันก่อนเนาะ เดี๋ยวจะไปต่อยมวยกันน้องแนงน้องแนง ก็ง่ายๆเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะต้องปรับทัศนคติกันก่อนค่ะทั้งสองฝั่งนะคะท่านผู้ชม <laughs> ปรับทัศนคติกันก่อนค่ะ สำหรับน้องนกนะคะท่านผู้ชมค่ะเขาไม่สามารถเลือกบ้านได้แต่เราเป็นแม่นมเราสามารถที่จะเลือกบ้านให้น้องนกได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็ confirm นะคะว่านกบ้านน้องปลื้มแข็งแรง ก็วันนี้เราก็พร้อมที่จะส่งมอบความสุขให้กับคนที่รักนกจริงๆค่ะท่านผู้ชมค่ะไปค่ะ
ไปค่ะท่านผู้ชมค่ะเราจะไปส่งน้องนกกันค่ะ
ระยะทางจากอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีนะคะท่านผู้ชมคะที่เราจะไปส่งน้องนกก็ประมาณ20กิโลนะคะท่านผู้ชมประมาณเนาะ ขับรถก็ไม่นานหรอกค่ะ ก็อยู่บ้านโคกอีโดยค่ะท่านผู้ชมค่ะก็จะมีทุ่งนานี่แหละ ทุ่งนาพาเพลินชมข้าวเขียวๆสระบุรีทำนาได้ปีหนึ่งหลายครั้งค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็ยังเป็นบ้านนอกโคกอีโดยอยู่นะคะ อยู่กับธรรมชาติ สวยๆงามๆสองข้างทางค่ะท่านผู้ชมค่ะที่อื่นเขาเกี่ยวแล้ว แต่ที่นี่กำลังหว่านข้าวกำลังเขียวขึ้นขจีเลยค่ะเขียวขจีมองไปทางไหนก็โอ้สีเขียวมองแล้วสบายตาค่ะอยู่บ้านนอกโคกอีโดยค่ะ วันนี้เป็นไรไม่รู้ค่ะ ผ่านสี่แยกก็มีแต่ไฟเขียวผ่านตลอดเลย <laughs> ไฟเขียวผ่านตลอดสี่แยกไฟแดงไม่มีค่ะท่านผู้ชมค่ะ ทางข้ามรถไฟป๊อกแป๊กค่ะคนสระบุรีเขาเรียกกันป๊อกแป๊กค่ะ ก็จุดนัดรับของเราก็มาถึงแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะข้างโรงเรียนเสาไห้ข้างๆเกษตรอำเภอเสาไห้นี่แหละค่ะท่านผู้ชม ก็ลูกค้าท่านนี้น่ารักมากเลยค่ะมารอก่อนเวลาอีกค่ะ ก็สำหรับนกนะคะน้องนกไม่สามารถที่จะเลือกบ้านได้นะคะแต่เราคนเลี้ยงสามารถที่จะเลือก เจ้าของให้น้องนกได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะเรายินดีส่งมอบความสุขให้กับคนที่รักนกจริงๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ส่งจริงนะคะมารีวิวการส่งน้องนกส่งจริงๆค่ะสำหรับนกบ้านน้องปลื้มนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมช่องเนื้อทองนกบ้านน้องปลื้มค่ะ ถ้าชื่นชมชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้เนื้อทองนกบ้านน้องปลื้มด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ